กักรถยามใดก็ถามแต่ใบเสียค่าทาง ทางเป็นจังซี่ก็บ่อยากเสียแหล้วค่าทาง คันขี่สบายขี่นิ่มก็อยากเสียโอ้เป็นจังซี่ ขี่ไปยามใดเป็นตาใส่สลมยามนั้น
ขี่รถมา สามร้อย สี่ร้อย กว่ากิโล อีกบ่พอเท่าใดก็สิฮอดจุดหมายแล้ว เบิ่งสภาพหนทางสิโค้งกลับก็โคตรไกลเลย ถ้าแม่นพวกเจ้า พวกเจ้าสิโค้งกลับบ่หรือสิไปต่อแบบนี้
ค่าทางเราก็เสียแล้ว แล้วยังสิมาเสียให้แบบค่าแล่นอีก ให้เอกชนอีกหั้นนะ แล้วเงินภาษีอะนะ มันคือว่าเก็บนะก็บ่สูงแล้ว แล้วมันไปไสเบิด แล้วบริษัทที่สัมปทานหั้นนะ ข้อยว่าน่าจะอันนั้นได้หั้น น่าจะอันนั้นล่ะ แล้วค่าทางที่รถเก็บ เอ่อ ที่เขาเก็บไปนี่นะแต่ละปีแต่ละปีหั้นนะ มันไปไส แล้วภาษีเด้มันไปไส เงินช่วยเหลือเด้มันไปไส เราก็อยากถามเนาะ เราเป็นประชาชนคนหนึ่งก็อยากถาม
กักรถยามใดก็ถามแต่ใบเสียค่าทาง ทางเป็นจังซี่ก็บ่อยากเสียแหล้วค่าทาง คันขี่สบายขี่นิ่มก็อยากเสียโอ้เป็นจังซี่ ขี่ไปยามใดเป็นตาใส่สลมยามนั้น
ขี่รถมา สามร้อย สี่ร้อย กว่ากิโล อีกบ่พอเท่าใดก็สิฮอดจุดหมายแล้ว เบิ่งสภาพหนทางสิโค้งกลับก็โคตรไกลเลย ถ้าแม่นพวกเจ้า พวกเจ้าสิโค้งกลับบ่หรือสิไปต่อแบบนี้ หนทางส่ำนี้หยุดฟอดบ่ได้ดอก ลุยไปเลย วิดหนทางตัวนี้ไปเจอฮ้านอัดฉีด งานเข้าเจ้าของฮ้านอัดฉีดเลยเป็นแบบนี้ ใจบ่ลอยรถบ่ลอยอย่าหาไปบืนแบบนี้เด้อทุกคน
ห่างหายจากถนนหนทางไปนานครับผม วันนี้พาทุกคนมาดูถนนหนทางประเทศลาว และก็การแก้ไขสถานการณ์ของประชาชนคนลาวนะครับ เกี่ยวกับยานพาหนะที่พวกเขาใช้สัญจรวันนี้ มีหนึ่งกรณีผมจะให้ดูก่อนเลย นั่นก็คือนี่ฮะกรณีนี้ เป็นไง มอไซค์มันไม่ไหว ปกติคนมันจะขี่รถนะนั่งรถขับรถ แต่เนี้ยรถขับคนขึ้นบนหลังเลย โอ้โหถ้าคนไม่แข็งแรงก็ไม่ไหวครับทุกคนหนักมากมอไซค์หนักมากจริงครับ แต่เนี่ยจำเป็นฮะไม่งั้นก็รถไม่ถึงบ้าน ไม่รู้นี่เรียกว่าถนนนี่เรียกว่าอะไร ทุกคนแบบเนี้ยเรียกถนนนี่เรียกว่าอะไรนะนะมันเหมือนแบบว่าหนองขี้โคลนนะนะครับ เมื่อเมื่อไหร่ก็แล้วโดนน้ำปุ๊บนี่โอ้โหเละไปด้วยขี้โคลนครับหนักหนาสาหัส แต่ละคันแต่ละจุดโหหนักหนาครับทุกคนหนักหนามาก ทำไมมันตรงข้ามกับประเทศไทยเหลือเกินเนาะถนนจนแบบเยอะแยะมากมายแต่ก็สามารถ ลาดยาง ปูคอนกรีต ทั้งนั้นทั้งหมดนะครับ หาทางลูกรังถนนดินแดงไม่มี แต่อันเนี้ย ดินแดงทั่วไป ไม่ขนาดนี้ไม่เละเทะขี้ตมขนาดนี้ก็ ยังพอไหว เจอดินแดงระดับนี้ก็ไม่รอดครับทุกคน หนักหนาสาหัสจริงๆครับโอ้โหนี่ หลายจุดหลายที่ครับ นะผมก็เอามาให้ดูคร่าวๆว่าการเดินทางในประเทศลาวบ้านประจำนั้น ต้อง ลุยนะครับ ต้องกลายเป็นผู้ประสบภัยนะหรือว่าผจญภัยพี่น้องโอ้ย โหดร้ายขนาดบ้านว่าแจ๊บ หนทางโอ้โห สาหัสสากันพี่น้อง ถ้ามาฝั่งไทยเดินมาฝั่งไทยข้ามมานิดเดียว ก็แปลกถนนหนทางนี่ต่างกันราวฟ้ากับเหวจริงๆอันนี้จริงๆเลยครับทุกคน คือที่ผมพูดเนี่ย ผมอยากได้แบบนี้จริงๆ คืออ่าผมมีโอกาสนะทุกคน นั่งรถจากปากเซนะ เมืองปากเซเนี่ยยอมรับว่าถนนหนทางเขาก็ดีนะในตัวเมืองเนี่ยดีมาก หลุดออกจากปากเซจะขึ้นมาสะหวันนะเขต ทางเลขที่สามใต้โอ้โหทุกคน ขรุขระดาวอังคารคักๆเลย ดาวอังคารอีหลี หนักหนาเลยทุกคน หมอเจ้าก็มีโอกาสเนาะไปครั้งแรก แต่ว่าเส้นนี้หลุดจาก สวรรค์จากปากเซไปถึงท่าแขกนะก็เลยสวรรค์ขึ้นไป เลยสวรรค์เขตขึ้นไปบ้านหมอแจ๊บ ตรงนั้นก็จะดีละถนนก็ยอมรับว่าดีเนาะตรงจุดดีก็มี ก็ยอมรับส่วนสวรรค์เขตเองถ้าในตัวเมืองก็มีก็ยอมรับว่าคอนกรีตลาดยางส่วนเยอะ หลุดออกจากตัวเมืองเมื่อไหร่นะ มีดีเฉพาะ ถนนทางเลขเก้า นะครับส่วนจาก อาอาสะพังทองขึ้นขึ้นไปอาสะพรก็เป็นลาดยางอยู่ครับทุกคนแต่เป็นลาดยางที่เก่าแล้ว แต่ที่เหลือเนาะ ออกไปนอกๆก็ เละเทะถ้าเป็นฤดูฝนอันนี้ก็มาปิดท้ายฤดูฝนเลยกันครับทุกคนให้ทุกคนได้ดูเนาะ หลายที่ก็เละเทะนะครับทุกคนก็ ทางเข้าบ้านหมอแจ๊บก็หนึ่งกิโลเมตรเนาะ จากทางทางดำเข้าไป ก็เละเทะนะแต่ว่ามันไม่มีรถเพราะบ้านหมอแจ๊บมันมีรถใหญ่มีรถใหญ่ก็รถฮุนไดที่เป็นหกล้อเล็กๆอ่ะที่ใช้ลากนู่นนั่นนี่แล้วก็มอเตอร์ไซค์อาจจะมีรถใหญ่ผ่านเข้ามาบ้างเป็นบางครั้งคราวเนาะ มันก็เลยอาจจะไม่พังไม่เละมากเท่าไหร่แต่ก็ยังเละนะทุกคนถือว่ายังเละ แต่ว่ามันเป็นบางจุดๆเนาะเพราะว่ามันเป็นถนนดินแดง นะครับ แต่ล่าสุดเห็นมีคน เห็นแบบว่ามีรถเข้าไปทำจัดการ ไม่รู้ว่ารถนั่นจะมีความตั้งใจจะไปทำถนนให้ชาวบ้าน ได้ใช้แบบสะดวกสบายจริงหรือเปล่าหรือ แค่เป็นการตัดถนนเพิ่มเติมเพื่อที่จะ ไปบรรทุกไม้ยูคา อีกหมู่บ้านหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนแต่ที่รู้ๆ ก็มีรถเข้าไปเริ่มเข้าไปทำ กอไผ่ของพ่อแจ๊บนะ ตั้งแต่รุ่น ทวด นะครับ ที่ปลูกเอาไว้ไผ่บ้านบางเรียกสองกอโดนโค่นลงแล้วก็ ลงไว้ใน แปลงนาของบ่าวแจ๊บเลย ก็คือ ต้องบอกอย่างนี้นะคน นอกจากการทำถนนก็ตามนอกจากเราไม่รับค่าชดเชยนะครับ ไม่ได้รับค่าเวรคืนที่ดินอะไรเหมือนประเทศไทยนะ อย่างพ่อบ่าวแจ๊บนี่เขาก็สละที่ของเขา หลายแปลงนะครับเป็นแปลงนา แล้วก็กับเพื่อนอีก นะเพื่อนบ้านใกล้กันอีก ประมาณสักสองเจ้าสามเจ้า นะครับแต่มันตกดินของพ่อแจ๊บนี่เป็นของพ่อแจ๊บล้วนๆเลยผ่านล้วนๆเลยแต่พ่อแจ๊บไม่คิดอะไรแกบอกว่าก็ไม่เป็นไร เป็นการเสียสละแต่เราก็ได้ อ่าที่ติดทาง แกก็คิดอย่างนี้ ก็น่าจะเป็นการปลอบใจด้วยเพราะว่ามันไม่ไปที่อื่นไม่ได้ หนึ่งเป็นการปลอบใจตัวเอง สองมันเรียกร้องจากใครไม่ได้ ส่วนสามก็อาจจะเป็นอย่างที่แกพูดเนาะเราได้ถนน เราเราได้ที่ติดถนน ทำให้เราก็เดินทางสะดวกกว่าคนอื่น นะครับแล้วก็ที่เราก็สามารถที่จะจะทำอะไรก็ได้เนาะเราไม่ต้องกลัวใครมาปิดรั้วล้อมรั้วเรา อันนี้เป็นข้อดีไปนะครับทุกคนแต่ ถ้าเป็นประเทศไทยนะเราจะได้ยินเสมอว่าถ้าขยายเส้นทาง นะครับถ้าเป็นตกถึงที่ถึงบ้านของประชาชน จะได้รับการชดเชย แต่บ้านบ่าวแจ๊บไม่นะอันนี้ในส่วนนี้นะแต่ที่บ่าวแจ๊บอยากจะมาตอกย้ำก็คือถนนเนาะ ในความเละเทะของถนนหนทาง ที่ใช้ในการสัญจร ในช่วงฤดูฝนบ้านบ่าวแจ๊บนี่คือแบบโอ้โหอย่างที่ทุกคนเห็น เนาะ มันมันใช้คำว่าอเนจอนาถ หนักหนาสาหัสเนาะ อันนี้ก็พูดตามความจริงนะไม่ได้แบบใส่สีตีไข่เนาะ ก็มีการถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์กันก็เยอะกลัวไม่ได้ผัวไม่ได้เมียอะไรเต็มไปหมดเลย นะ เราจะเข้าใจนะผมเชื่อว่าทุกคนก็สะท้อนนั่นแหละให้เห็นว่าโอ้บ้านเนี้ยหมู่บ้านเนี้ย มันแย่นะ แต่ไม่รู้จะเราจะไปเรียกร้องจากใครก็แค่อยากสะท้อนให้เห็น นะว่าไอ้ตรงนี้แย่ อยากได้จังเลยอย่างนู้นอย่างนี้ ถามว่ามันมีไหมไอ้ลาดยางเพิ่มเติมมามีแต่ยอมรับมันช้านะครับ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เหมือนถนนจาก อาสาพังทองตรงเมืองบ้านจะไปอาสาพรเมื่อก่อนก็เป็นดินแดงเป็นขี้โคลนเป็นอะไรเหมือนกันนี่แหละไปแบบสุดหนักหนาสาหัสเหมือนกันแต่ต่อมาก็เมื่อ น่าจะ สี่ห้าปีที่แล้วนะ ก็เกิดการลาดยางเกิดขึ้นก็สุดเส้นทางก็ยาวพอสมควร ก็มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆยอมรับแต่มันก็ช้า แต่หลายคนอาจจะบอกเฮ้ยถ้าอยากได้เหมือนประเทศไทยอยากจะให้ได้เหมือนประเทศไทยนั่นก็ไปอยู่ไทย ใช่ ก็อยู่ไทยตอนนี้พูดถึงการมาอยู่ไทยไม่ใช่ว่าประเทศไทยเป็นของเรา มาอยู่ไทยวันหนึ่งก็ต้องโดน ต้องกลับถ้าไม่อยากกลับก็ต้องกฎหมายเขาไม่รองรับก็ต้องโดนไล่กลับโดนไล่จับอีก ก็อยากจะให้บ้านตัวเองเนี่ยดี ได้สัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยเนาะเรื่องถนนเนาะ มันคือถนนคือ การนำมาซึ่งความเจริญนะ ถึงจะสะท้อนเรื่องนี้เนาะให้ทุกคนได้เห็นได้รู้ได้ทราบ ในการสะท้อนนี่ไม่ได้มีเจตนาอื่น อยากได้ครับ แล้ว อิจฉาคนไทยไหมอยากถาม คือคนเราจะบอกว่าสะออน เนาะสะออนออนซอนก็คือถ้าอิจฉาในในคำอิจฉามันจะเป็นการอิจฉาตาร้อนใน ความหมายของคนลาวเนาะ คืออิจฉาตาร้อนอีก ที่แบบว่าคิดไม่ดีอ่ะแต่ว่าสะออนนี่ออนซอนนี่คืออยากได้อยากเป็นแบบนี้จังเลยโอ้โหสุดยอดอะไรเงี้ย และนี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ ที่ผมรวบรวมมาให้ทุกคนได้ดูนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็ ฝากทุกคนไว้เท่านี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม